Channel แปด Thailand News
บูม จัมป์ บุ้งกี๋ ควงกันเดินพรมแดงพร้อมโชว์เพลงในตำนาน เรียกว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีไหนสำหรับการจัดการประกาศรางวัล KAZZ Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับปีนี้ได้มีทัพคนดังในแวดวงบันเทิงมาเป็นเกียรติร่วมเดินบนพรมแดงอย่างมากมาย รวมไปถึงสองนักแสดงสุดยอดอย่างบูม ฐานัตถ์ จิรรัชกิจ และจั๊มพ์ คณานาถ ญาณสุคนธ์ จากซีรีส์ดังจุดหมายคือท้องฟ้า You're My Sky ที่ออนแอร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และน้องบุ้งกี๋ อภิสรา แซ่เตียว นักร้องเยาวชนจากรายการซุปตาติดดาว ที่สวมชุดของแบรนด์ LaLune ในคอลเลคชัน The Firework พลุแห่งความหวัง และความสดใสเพื่อก้าวสู่อนาคตที่งดงาม มาร่วมเดินพรมแดงและเดินแฟชั่นโชว์เปิดงานบนเวทีในงานครั้งนี้ด้วย
ศิลปินก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่า KAZZ Award เนี่ยคือแบบเป็นงานใหญ่ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทาง LaLune ตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อ่ะน้องนะครับ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมงานของงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
วันนี้หนูก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มาร่วมงานเดินแบบ
ตัวตัวน้องบุ้งกี่อะค่ะ ก็คือเป็นมาร่วมงาน KAZZ เนี่ยตั้งแต่ตอนอายุกี่ขวบลูก หกขวบ น้องอะค่ะเป็นเป็นนางแบบของแบรนด์ลาลูนตั้งแต่หกขวบ ก็เดินแบบกับ KAZZ ทุกปีมาห้าหกปีค่ะ แต่วันนี้บทบาทใหม่ของน้องก็คือเป็นศิลปินเดี่ยวของทางรายการซุปตาคิดติดดาวค่ะนะคะ ก็เปิดวันนี้มาเปิดตัวที่งาน KAZZ เลย อ่าก็คือวันนี้ค่ะแบรนด์ลาลูนมาในธีม Firework นะคะ เป็นธีมพลุที่เหมือนกับแบบเฉลิมฉลองนะคะ หลายสองปีแล้วที่เราอยู่กับโควิดเนาะแล้วก็น้องๆไม่ได้ออกมาทำกิจกรรมเลยอะค่ะ เราก็เลยทำให้มันแบบ บันเทิงอะอ่ามีความสุขเป็นความหวังอะค่ะ ก็คือแบรนด์ลาลูนนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่ตอนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการ made to order นะคะทำให้น้องๆเนี่ยโดดเด่นนะคะ น้องแต่ละคนที่เป็นนางแบบของเราก็คือจะเป็นชุดออกแบบมาเพื่อน้องจริงๆนะคะ สามารถใส่ได้ออกงานได้ตลอดแล้วที่สำคัญคือเราฝึกให้น้องได้ได้รู้จักการเข้าสังคม รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฝึกให้น้องมีความกล้าแสดงออก ส่วนมากก็จะดูว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเจอเรื่องอะไร inspiration แล้วก็คุยกับดีไซเนอร์ค่ะ ดีไซเนอร์เขาก็จะเป็นคนทำให้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ก็เนี่ยค่ะเราก็ happy กันมากค่ะ วันนี้หลายๆคนก็ อยากมาติดเรียนอะไรก็เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมา ก็อย่างน้องบุ้งกี๋อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เติบโตมานะคะ อยากให้น้องฝากผลงานค่ะ เพลงชื่อเพลง Sorry นะคะ ซึ่งเราได้เอ่อพี่อุ่นวงเรนโบว์โปรดิวเซอร์แล้วก็แต่งเนื้อร้องทำนองให้นะคะแล้วแต่ว่าน้องมีส่วนร่วมด้วย
ฝากติดตามเพลง Sorry นะคะของหนูด้วยนะคะ เป็นซิงเกิลแรกของหนูที่หนูโชว์เดี่ยวเลยค่ะ เกี่ยวกับคนที่ชอบค่ะ แต่ว่าหนูปฏิเสธอ่ะเป็นความรัก Puppy Love
เอ็ม วี เดี๋ยวจะปล่อยหลังจากนี้ค่ะ วันนี้จะปล่อยเป็น teaser ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้น้องมาโชว์แล้วเดี๋ยวปล่อย เอ็ม วี อีกครั้งหนึ่งค่ะ คือตัวเพลงอะค่ะน้องจะมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเลย ก็คือเป็นเรื่องราวของเหมือนจะเป็นตัวน้องเลยอะค่ะ ที่แบบมีเอ่อไอดอล ที่เราชอบอาจจะเป็นศิลปิน K-pop T-pop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเราเราก็มีอะเหมือนเมนอะเรามีเมนใช่ไหมแต่ว่าเวลาใครเข้ามาจีบเราจะรู้สึกว่ายังไงคะ เขาไม่สู้เมนเราอย่างเงี้ย เนี่ยคือตัวน้องอะค่ะน้องก็เลยบอกว่าเหมือนกับอยากมีเวลาที่จะแบบว่าเรียนรู้อ่าหรือว่า ยังไงยังยังชื่นชอบศิลปินอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็นว่า sorry นะคะ
อย่างเนื้อหาในเพลงได้มีการเอาเสื้อผ้าในแบรนด์เราไปใส่
ใช่ใช่ค่ะนี่เป็นคอลเลกชันของแบรนด์
Sorry Sorry นะคะที่รักไป มากกว่าใจขอบายอย่าเกินเลยกว่านี้
สามารถติดตามผลงานของบูมกับจัมแล้วก็เพื่อนๆของเราได้นะครับ สามารถรับชมเอ่อ You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าครับ รับชมย้อนหลังได้ทาง วี ที วี ครับผม
ฝาก ไอ จี นะครับ worldwide dot tn dot th ครับผมฝากติดตามพวกเราก็จะอยู่ใน
ครับผม
ไอ จี บริษัทเลยครับ สามารถติดตามได้เลยครับ
แล้วก็ฝากแบรนด์ลาลูนนะคะ กับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะสำหรับน้องๆ แล้วก็เยาวชนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องการให้ลูกเนี่ยได้การแสดงออกค่ะมีบทบาทค่ะ
Channel แปด Thailand News.